เคลียร์พื้นที่ อันนี้ tier 5เนาะแต่ขึ้น4กะโหลก ตอมน่าจะเยอะละ ตรงไหน
นู่นนู่น ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ซ้ายมาประตูนี้ ปิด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 
ตัวเดียว ไป
จริงๆมันสามตัวมันยิงตายไปหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่มีอะไร
อันนี้เคลียร์พื้นที่เนาะ
ใช่ เดี๋ยวนะกูขอเคาะตรงนี้ก่อนไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า มีรูอ๋อน่าจะอ้อมไปด้านโน้น 4 ทุ่มแล้ว
ใช่
กำลังมุดไปมี กล่องกระสุนหน่อยนึงกระสุนยาว โอเคเดินกลับทางเก่า อ่ะบอยกระสุนกระสุนกระสุน กระสุนยาวเก็บด้วย นี่ อ่ะต่อ โน่นห้องโน้น มันวิ่งอย่าลืมนะ4 ทุ่มแล้ว อีกตัว2ตัว
เขาไปรู้ด้วย
โอเค ตัวนี้ล็อก อันนี้ทางออก โอเค ไป
นอนอยู่หน้าประตูเลยตัวเขียว
ปิดไหมปิดประตูเนาะ
มึงปิดกูเปิด
<laughs> บอยหลอกมา อยู่ข้างหน้า3ตัวมั้ง น่าจะเป็นห้องที่ล็อกอยู่มั้ง ทางขวามือเออห้องนั้นละมั้ง มันมาตีทีเดียวแตกเลยวะ แต่ต้องกั้นหน่อยแล้วล่ะ มันตีทีเดียวแตกเลยอะ อ่ะลืมเปิดไฟหมวก ตรงนั้นทางซ้ายมีตัวหนึ่ง บอยถอยมา กัน มันติดซอมบี้เลยกันไม่ทัน
มันเพิ่งสปอน
อุ้ย ตกใจ สอมนอกสอมนอก ตีตรงนั้นอะ
เห็นไหม
เห็นแต่แขนว่ะ โดนไหม
อะไร
โอเค ทางไหนซ้ายขวา ทางนี้ก่อนก็ได้
แค่นี้จ้ะ ตัวว่ะ
ไม่มีนะ
กูยังขึ้นอยู่จุดแดง
ของกูไม่มีละ
ค้างเหรอ
ของมึงน่าจะค้างอะ ถอยมา ถอยวะไม่ต้องเหรอ
ตัวเดียว
ออกทางหน้าต่างต่อ เสียงอยู่ไหนวะสงสัยอยู่ข้างล่าง ปล่อยมันเถอะ ไปออกมาทางหน้าต่าง อยู่นั่นน่ะนะ อ๋อนี่อีกตัวหนึ่ง ตัวคานตายละไป
อ่านนะ
ตายละ อ่ะเข้า ต้องย่อ
ไม่ใช่
ห้องนั้นน่ะ
มีโบนัสย่อด้วย
ยังไงว่าโบนัสย่อ
มันขึ้นคำว่าโบนัสย่อ เพิ่มความแรงอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อ๋อ
อ้าวไกด์ เลยมาอาหารเอาไหม
อันไหน
นู่น
เดี๋ยวกูไปเอา เดี๋ยวเคาะกล่องก็ได้ น่าจะแป๊บเดียว น้ำเน่า2กับอาหารกระป๋อง2ป่ะ
ลงไปเอาห้องล่างด้วยตรงนั้นอะ
เดี๋ยวค่อยลง เคลียร์ข้างบนก่อน มีไหมไม่มี มีแต่ของ อุ้ย เปิดกระจะเอเลย
ทุกทีมันไม่มีไม่ใช่
มันไอ้นี่ไงเทียร์ 4ไง ป่ะ ออกนี่ แล้วขึ้นข้างบนใหม่
เอาเถอะ แต่ก็โอเคอย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์
เออ tier 5ไม่ใช่แบบบ้านมันเป็น tier 4ป่ะห้องนี้เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะไปทางไหนต่อนะ ทางนี้ใช่ไหม
ที่ห้องนี้ใช่
อ๋อ
มีของด้วย ไม่น่ามีมั้ง
ไม่รู้
มีอยู่ข้างในอ่ะถ้ากูจำไม่ผิดนี่ไง
2ตัว
ตีกูหน้าตาเฉยเลย
ลืมหมดแล้ว ทางขวาบอยระวัง
พออัพ ไอ้นี่เต็ม นิ่งขึ้นเยอะ ปืนพก
ไอ้ ปืนพกใช่ไหม
เออเพิ่งอัพเต็ม
ของกูเต็มไปแล้วแต่ ใส่ไอ้นั่น
ก็มึงเต็มวันแรกอะกูไปอัพ
อืม
ลูกซองไง ตอนนี้ปืนเต็มสามอันแล้วเหลือแต่ไรเฟิล
จะวิ่งขึ้นไปล่อลงมาหรือว่ายังไง
ลุยเลย
ไหวเหรอ
ไหว
นั่นไง ข้างหลังบอย
ชุดค่อนข้างฟูลอยู่
ข้างหลังบอย โอเคเคลียร์ เดี๋ยวขอกระจกออก
ใช้กระสุน500นัด
อืม
เอาด้วย
โอเค
อ่ะทิ้งให้นะ
โยนไปเลย Thank you หมดแล้วนะจะได้รอออกละ
ไป
ตก
ออกทางไหน
เนี่ยทางหน้าต่างเนี่ยกูเจาะไว้แล้ว3 กิโล ทางไหนวะ โอ้ยทางนู้นเนี่ย